สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้ก็ ผมเอารองเท้า Bape นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะขายดีนะครับ ผมเห็นในสต็อกทีไรก็โซเอาโซเอาตลอดนะครับ ก็มีโอกาสเพิ่งได้มานะครับ วันนี้จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่ามันคือรองเท้าอะไรครับ ก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ผมซื้อสีขาวมานะครับ เขามีสีดำกับสีขาว ก็เหมือนว่าจะออกมา รุ่นนี้น่าจะออกมาได้สักครึ่งปีแล้วครับ แต่ก็ยังขาดตลาดอยู่ ก็ผิวจะเป็นแบบหนังผิวมันนะครับ ส่วนพื้นรองเท้าก็เป็นยางครับ อีกข้างหนึ่งครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็ติดตามชมกันนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ